เอาสวัสดีครับ ผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับ วันนี้พาเบิ่งรถคูโบต้าครับ แอล สี่ เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ ถึงฤดูกาลไถนานะครับ พื้นที่ไหน ฝนตกดีก็ได้ไถก่อนครับไถเขาดีก่อนนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบไม่มีเทอร์โบนะครับ คูต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ระบบเกียร์ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง ระบบเกียร์หลักสี่เกียร์ครับ สับเปลี่ยนเป็นโล่ครับ เพิ่มขึ้นมาอีกสี่เกียร์ครับ เป็นแปดนะครับ เป็นเทคนิคการเอาแกนะครับ เราต้องเข้ามุมก่อนนะครับ ไถไปต้องเข้ามุมไปด้วยนะครับ สีส้มเต็มธงแล้วครับ รถยอดนิยมครับ ยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ รถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ด โฟวิวครับกับเพื่อนสี่ล้อ ไถนาไร่ละสามร้อยบาท ฝนตกไหมไถเขาเกือบหอดเมืองมาดาน อ้าวมาเข้าเบิ่งอีกขั้นหนึ่งนะครับ คูโบต้าเหมือนกันครับ ขนาดสี่สิบแรงม้าครับ เขามุมก่อนเขามุมก่อน การไถนาต้องเขามุมก่อนนะครับ ผ่านตาช้างนะครับ ผ่านหาครับตัวนี้ ทุกพื้นที่ต้องมีการไถนาเกิดขึ้นนะครับทุกหมู่บ้านนะครับทุกตำบลนะครับ ภาคอีสานเริ่มแล้วครับ อุบลราชธานีเริ่มเร่งนะครับ เตรียมรถไถกันจะสนั่นแล้วครับ ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยแล้วครับช่วงนี้ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับรถขนาดสี่สิบแรงม้าครับ เข้ามุมก่อนนะครับ ขนาดยางหลังก็ สิบสองจุดสี่ ไปเลย ยี่สิบสี่นะครับ เข้ามุมก่อนนะครับ ไล่ละสามร้อยบาท ไปแล้วครับ อันนี้คือ ไถเวียนเขากลางนะครับ เวียนซ้ายครับเวียนซ้ายครับเลี้ยวซ้ายตลอดครับ รอบแรก เวียนขวานะครับพอครบรอบแรกครับ กลับมาเป็นเวียนซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายตลอดนะครับ เทคนิคการไถนาครับง่ายๆครับ เลี้ยวซ้ายตลอด อุบลฝนตกแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่เขามารับชมช่องแม็ค จอห์นเดียร์ครับ ทางนี้ไร่ละ สามร้อยบาทนะครับไถปั่นหกร้อยบาทครับ ปั่นน้ำสี่ร้อยบาทปั่นแห้งสามร้อยครับ มีแบบพิเศษกับธรรมดานะครับ ปั่นแบบพิเศษสี่ร้อยบาทปั่นแบบธรรมดาสามร้อยบาท ทุกสิ่งทุกอย่างมีพิเศษกับธรรมดานะครับ แม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับ อู้เขาดีครับครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับแม็ค จอห์นเดียร์ครับ